พี่ย่าคะ
อือฮึ
ล่าสุดเนาะเป็นไวรัลเลยค่ะแบบคุณณเดชน์พาขึ้นรถไฟฟ้าเออ
อ๋อ
วาเลนไทน์หรอ
เอาจริงๆนะคะเอาจริงๆนะ
เออยังไงอะคะ
ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ
อ่า
อ๋อมันไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ ไหม
I have my own rabbit card
เออ
<laughs> แต่ไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เราอยากจะบอกว่าทุกรูปที่แบบบอกว่าแบบขอทวงนิดนึงรูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่อะย่าเดินอยู่ข้างหลังประมาณ5 ก้าวนะคะ
แต่ไม่เคย snap ย่าเลย
ใช่
จะบอกว่ายาย่าก็ขึ้นค่ะ
เออ
ย่าก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆวันนั้นคือกำลัง เวว่าเราจะเดินหรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันค่ะแต่ว่าใส่ส้นสูงพอสมควรก็เลยโอเคขึ้นก็ได้เพราะปกติเวลานั้นจะเป็นเวลาที่เรามักจะเลี่ยงกันเพราะว่ารถไฟฟ้าจะเต็ม
อ่า
แสดงว่าทั้งย่ากับพี่แบร์ก็คือไม่ชอบรถติดอยู่แล้วถูกไหมสะดวกสุด
พวกเราเป็นพวกที่ คาดเดาเวลาไม่ค่อยเก่งค่ะเรามักจะไปสายกันตลอด
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบจะขึ้นรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์เดิน
แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญรถไฟฟ้าเหมือนกัน
ก็โอ้
เรื่องเส้นทางพอได้ไหมคะ
ไม่เคยไปคนเดียวแค่ครั้งเดียวค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ว่ามักจะมีคนไปด้วยตลอด
อ่า
คือเวลาไปสอบใครเป็นคนแบบคิดริเริ่มว่าเอ้ยวันนี้ไปรถไฟฟ้าดีกว่า
มันก็เลย
ร้านอาหารโทรมาบอกว่าถ้าไม่มาเราจะไม่ให้นั่งแล้วก็เลยต้องขึ้นรถไฟฟ้าใช่
อ๋อ มันเลยจำเป็นเนาะ
<laughs> จำเป็นค่ะ
เออแต่ความหวานแล้วล่าสุดเป็นไงบ้างวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาทุกคนอิจฉาค่ะ
อ๋อ ก็ happy ค่ะ เป็น Valentine's ที่แบบถ้านับแบบจริงๆจังๆก็ประมาณ15ครั้งที่ celebrate Valentine's ด้วยกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้คือนับแบบตอนที่แบบแค่จีบๆแล้วเขายังไม่ได้ขอเป็นแฟนจริง
อ๋อ
ก็นับได้อันนั้นนับได้รวมได้ไม่เป็นไร
ก็ นับรวมไปด้วย
เออ
ค่ะ
และในปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ครั้งที่15ของเรา
เอ่อ
ใช่เหรอ
อืมแค่เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
แต่ปีนี้มีกฎใหม่นี่เนาะกฎที่แบบว่าทุกวันวาเลนไทน์วันสำคัญจะต้องล็อกวันกันเลย
ก็ ล็อกไปแล้วค่ะใช่ค่ะก็
เออ
it was nice ก็ว่างทั้งวันไปนวดตอนเช้าไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าว
ก็คือได้ใช้เวลากัน all the time เลยวันนั้นอืม
ใช่
เป็น
ได้ไปเจอเพื่อนด้วยก็เลยแบบยิ่งสนุก
วาเลนไทน์ปีสุดท้ายในฐานะแฟนกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าอีกปีค่ะ
ปีหน้าอีกปี
ในฐานะคู่หมั้น
อ่า
หลังจากนี้ล่ะคะ
หลังจากนั้น ทะเล
เออ
เอาเดี๋ยวรอให้ถึงวันนั้นเนาะ
ค่ะรอให้ถึงวันนั้น
แต่ทุกวันนี้เราไปไหนมาไหนกับพี่ณเดชน์เหมือนว่าเอ้ย เจอได้ทั่วแล้วอะ
แบบ
ปกติ
พี่ณเดชน์จะเป็นไวรัลที่เป็นแฟนเห็นเขาอยู่
ก็
เออแบบ
ตลอด
เออ
จริงๆแล้วมันมีย่าไปด้วยใช่ไหม
มีความเรียวมีความเรียวในชีวิต
ส่วนมากย่าก็ไปด้วยนะยกเว้นอันไหนที่แบบ6
เออ
โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ตื่นไปวิ่งแต่ว่านอกนั้นน่ะไปด้วยตลอดเลย
อ่า อ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
แต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรย่าย่า
ไม่มีใครเซอร์ไพรส์ไม่มีใครเซอร์ไพรส์
แต่ทุกวันนี้คุณสุขุมวิทเขาเซอร์ไพรส์มากเลยนะเวลาเจอย่ากับพี่ณเดชน์บางทีวิ่งออกกำลังกายริมถนนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
เออเป็นไงการใช้ชีวิตเราสองคน
ก็ดีค่ะย่าเป็นพวกเราเป็นเพื่อนกับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนที่แบบกลับบ้านถ้าวันไหนย่าเดินคนเดียวเรากลับบ้านดึกแล้วเหมือนแบบมันมืดแล้วเ
อ่ะ
เออ
ขาก็จะแบบกังวลกันว่าอ้าวทำไมยังไม่เดินผ่านเลยแล้วเขาก็จะถามกันเป็นวินวินไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบเห็นย่าเดินมันเดินผ่านหรือยังนะแล้วเขาเหมือนช่วยเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อุ่นใจดีค่ะ
อ่าอ่า อ่า ต้องใช้เออ ต้องใช้คำนี้ไหมครับพี่วินเพื่อนย่า
ก็เพื่อนเพื่อนทั้งย่าแบร์ค่ะ
อ่า
กลายเป็นขวัญใจพี่วินที่แบบว่าเขาก็คอยเป็นห่วงเรา
มันใช่ค่ะก็เปลี่ยวนิดหน่อยในซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่แบบถ้าแบบครั้งไหนบางทีเราไปคนเดียวเนี่ยพี่แบร์เขาห่วงห่วงไหมแบบ
อืม ไม่นะคะเหมือนแบบชินกันทั้งคู่ที่เดินกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ย่าขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ่อยไหม
อะไรนะคะ
ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ่อยไหมนั่งวินบ่อยไหม
อ๋อ วิ่งน้อยสุดค่ะถ้าเลือกได้จะเดินมากกว่า
อืมพี่เนกเขาห้ามไหมว่าเออการไม่อยากให้ไปขึ้น
ไม่เคยห้ามอะไรเลยอือฮึ
เหรอจริงเหรอ ส่วนใหญ่เขาห่วงอะไรเวลาพี่ย่าไปออกไปทำงานไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยห่วงเขารู้ว่าหนูดูแลตัวเองได้
เอออ่ะแต่ล่าสุดก็ยังไปอวดเนาะเรามีความอวดเรา
อืม
ไปขิงแฟนในรายการค่ะ
เนาะ ขิง
เราไปขิง
รายการช่วง
อ๋อโอเคค่ะ
รายการช่วงลูก
เราต้องบอก
ไปชมพี่ณเดชน์ว่า เธอความ
เซ็กซี่อวดชอบ
อ่
เซ็กซี่ของ
อ๋อก็
า
ยาย่า
คู่มั่นเราเซ็กซี่ที่สุด
มีคำถามไงคะ
เออ
ถ้าบอกว่าตัวเองก็จะดูหลงตัวเองเกินไป ค่ะก็แต่ว่าไม่ได้พี่แบร์เขาก็เซ็กซี่จริงๆ
อ่
อ่ะทุกคนก็
ค่ะ
า
พู
อือฮึ
กลายเป็นคนบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนขี้อวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอวดแฟน
เออ
จะเรียกว่าอวดก็ได้แต่ย่าคิดว่ามันคือความจริงนะ
ย่าแค่พูดความจริงอะเนาะ
แค่พูดความจริงจริงๆ
แล้วเด็กๆเด็กๆโอดครวญมากโหแบบ mentor ยาย่า
มันสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
หนูมีความสุขมากเลย It's so fun
<laughs> เออ
แบบเพราะ energy มันมีแต่หนุ่มๆใช่ไหมคะแล้วมันคืออีก
ใช่
vibe หนึ่งไปเลยแบบทำงานแล้วสนุกมากเลยค่ะ
เออ ไม่แล้วพอยาย่าพูดถึงแบบพี่ณเดชน์เด็กๆเขาโอดครวญแบบว่าโอ้ย mentor ยาย่าแบบว่า
ก็เนอะโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นแบบ trainee ไทยเป็นคน
อ่
เออ
ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเข้าใจมุก
า
ใช
นี้อะไรอย่างเงี้ย่
ก็ได้มี moment ว่าแบบว่าแฟนเราก็หล่อเซ็กซี่
อ่าโอเคนะ
นะ
โอเคไหมทุกคน
ฝากดาราบุปผาฆาตกรรมด้วย
อ่
เออฝากเลยฝาก
ค่ะ
าขายของนิดนึงขายของนิดนึงค่ะ
เลย
ขายของขายของเลยย่า
ให้พี่ย่าฝากนิดนึงอ่า
ฝากด้วยนะคะสำหรับดาราบุปผาฆาตกรรมนะคะวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ทาง Netflix กว่า 190 ประเทศทั่วโลกนะคะเป็นเรื่องที่แบบ ถ่ายแล้วรู้สึกว่าแบบยากที่สุดในชีวิตแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ย่า
โอเคนะ
คุณพี่ย่า
อินเสิร์ตค่ะ